ไปกันครับเธอ หัวหินประจวบ ว้าว อยู่ประจวบดีมาก อีเหี้ยกูลืมผู้ชายทุกคนเลย กูลืมผู้ชายทุกคนที่ทิ้งกูที่ไม่รักเลย ประจวบหิวใจมากทุกที่ประจวบหิวใจกูมาก ดีมาก ตอนเนี้ยเหยียบประจวบได้สองชั่วโมงฉันพูดว่าสวยชอบอยากอยู่ ไม่หยุด ไม่ต้องมารับฉัน ฉันปลอดภัย ฉัน happy ที่จะอยู่ประจวบ แกมันเป็นเมืองแบบเชื่อไหมเอางี้ คือวิวเนี้ย คือวิวเขาประจวบเนี้ย เป็นวิวที่ฉันดูตอนแรกฉันก็จะไม่มา หรอกฉันจะไม่มา แต่มาดูพอเวลามีคนเวลาไป search อะแล้วเห็นวิวภูเขาเนี้ย ฉันแบบเออกูอยากมาเห็นภูเขานี้ว่ะกูต้องมาอย่างเงี้ยแบบต้องมาเห็นภูเขาอันเนี้ย ตรงเนี้ยให้ต้องมาเห็นภูเขาเนี้ย ตรงเมืองประจวบให้ได้ก็มาแล้ว แล้วพี่พญาน้อยแบบโอ๊ยพี่ได้กว่านี้อีกไหมถ่ายรูปก่อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงสถานีประจวบแล้วค่ะ ดีใจมาก ถึงสักทีคุยแต่รถไฟนี่ดีมาก ประจวบจ้า แกรถไฟนี้ดีมากถึงตรงเวลามาก แล้วก็ดี แล้วก็คือ ตอนแรกอะนะ ก็คือกลัวมากหรอกไปแล้ว รถไฟนี้นะคะ เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนเจ็ดโมงครึ่งมาถึงประจวบตอนสิบเอ็ดโมงสี่สิบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่สถานีสถานีประจวบ แกสถานีประจวบเป็นสถานีที่เล็กมากเหมือนจะเหมือนกำลังจะสร้างใหม่แต่แต่ของเดิมคือเล็กมาก แล้วก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็พูดถึงรถไฟก่อน ถึงตรงเวลามาก ก็คือตอนแรกเข้าไปก็เราคาดหวังสูงวันนี้ว่ามันน่าจะเป็นเหมือนรถทัวร์นี่คือรถไฟไทย รถไฟไทยที่เป็นแอร์ของแท้ ความสะอาดสะอาดมากบอกเลยว่าเป็นความสะอาดแต่แค่มันเก่าเฉยๆ เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากแล้วมาบริการเออ มีเจ้าหน้าที่นะคะ มาบริการขายอาหารกระเพราหมูกระเทียมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้งราชบุรี แล้วก็มีพวกตังหน้าตั้งกับหม้อแกงเออของเพชรบุรีนะคะ ก็ถึงประจวบแล้วเราจะไปเราจะเข้าไปหาที่พักกันนะคะ เพราะว่าเราจองโฮสเทลเอาไว้ ตอนนี่แหละเที่ยงเที่ยงบ่ายสองนะคะสถานีประจวบเล็กมากแบบของดั้งเดิมคือน่ารักน่ารักให้ feel ย้อนยุคมากๆนะคะแล้วก็ที่สุดในโลกเดี๋ยวดูป้ายเวลาก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปหัวหินนะคะ ต้องดูไว้ก่อนเพราะว่า เผื่อว่าทำไม น่ารักน่ารักเล็กๆเหมือนแถวบ้านเหมือนกลับบ้านเลยอ่ะ บ้านไม่อยู่ใต้หรอกนะแต่ว่ามันน่ารักน่ารักแบบ อยู่ชนบทมากๆเลยอ่ะ ข้าวแกงตรงนั้น เดี๋ยวหาที่เดี๋ยวไปหาที่พักก่อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรเดี๋ยวไปเอารถก่อน เย้ถึงประจวบแล้ว ตอนนี้ร้อนมาก ประจวบคีรีขันธ์ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ตื่นเต้นเมื่อเช้าคือง่วงมากแล้วก็อ่อมมากแล้วก็นั่งรถไฟมาก็คือ ดีที่เลือกรถไฟขบวนด่วนพิเศษเพราะตรงเวลามากแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำแล้วก็เจ้าที่ดูแลดีเก็บขยะ บริการอาหารให้คำแนะนำ ดีมากก็รู้สึกว่า แต่แค่แค่รถไฟแค่มันเก่าเฉยๆแต่ความสะอาดคือ สะอาดมากห้องน้ำยังสะอาดเลยแกแต่ชอบคือหนึ่งความไวและความตรงเวลาคือแบบ ถึงแล้วตอนแรกคิดว่าอ่อมแน่เลยมาประจวบอีดอกห้าหกชั่วโมงกูอ่อมแน่ แบบรถธรรมดาแปดชั่วโมงอ่อมแน่ตอนนี้คือโอเค ตอนนี้คือไม่อ่อมแล้ว เราจองที่พักแถวแถว ที่ว่าการอำเภอนะคะชื่อว่า number ten number ten Hostel ก็คือติดต่อกับอ่าเจ้าของโฮสเทลแล้วนะคะในไลน์ ก็คือจองผ่าน Agoda นะคะถูกมาก แต่ไม่รู้ว่ายังไง แต่ถูกจริง แล้วก็ ไป เดิน แต่ไม่กี่สามร้อยกิโลอ่ะ น่าจะแถวนี้แหละ ใกล้มากเลยสถานีรถไฟ แต่เป็นเมืองคนอยู่อาศัยจริงอ่ะเดี๋ยวหาที่พักก่อนนะคะเหมือนจะถึงแล้วแต่ เดี๋ยวต้องอ่านรหัสก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่ายังไง เงียบมากอุ้ยทะเลปะน่ะ ทะเลเลยเหรอบ้าไม่ใช่หรอก ตรงนั้นตรงนั้นเป็นทะเลเลยอ่ะก็เกินไปปะตรงข้างหลังคือสถานีรถไฟ ทะเลเหรอ เฮ้ยเกินไป มันดีเกินคุณพี่ เหมือนทะเลเลยอ่ะเมืองใกล้มากเงียบมากเป็นเมืองที่เงียบแล้วก็น่ารักมากเฮ้ยหลงรักประจวบแต่อยู่แค่วันเดียวเพราะว่าตอนแรกจะอยู่สองคืนแต่แบบว่า แต่ต้องประหยัดงบนิดนึง ไม่ได้ประหยัดงบหรอกว่าอยากเอออยากไปหัวหินต่ออะไรอย่างเงี้ย ถึงแล้ว ยังไงล่ะทีนี้ เข้าได้เลยไหมวะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือโฮสเทลของเรานะคะ Number สิบ นะคะโฮสเทลดีมาก พอเปิดประตูไปนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยฮะ มีที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วยฮะ มีประตู digital door ล็อกใส่รหัสนะฮะ เลิศมากเก๋มาก แล้วก็มีที่ชาร์จจักรยานด้วย น่าจะมีคนอยู่ข้างในเยอะอยู่ นี่นะคะ พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เลิศมาก เป็นโฮสเทลที่แบบเหมือนบ้าน feel like I at home นะคะ มีเตียง มีโต๊ะ วันนี้คนเก้าคน เราไปดูในครัวนะคะ ในครัวก็เป็นแบบนี้เลย แกนี่คือโฮสเทลนะคะ ถูกมาก มีน้ำฟรีแล้วก็มีตู้เย็นแบบนี้ ไปเลย feel like at home มาก บ้านใหญ่มาก ห้องน้ำก็เป็น feel นี้นะคะ ดี เห็นไหม นี่คือโฮสเทลราคาถูกที่ประจวบ Number สิบ Hostel ค่ะ ทำดีทำถึงไม่เก่าสะอาดมาก ข้างบนเป็นห้องนะคะ ดี เราจะออกจากที่พักนะคะ ก็คือเป็นโฮสเทลที่ดีมาก สวัสดีค่ะ เราจะออกจากที่พักนะคะ ก็คือเป็นโฮสเทลที่ดีมาก เดี๋ยวมารีวิวนะ ตอนนี้หิวมากขอหาอะไรกินก่อน ว่าเดี๋ยวตำรวจจับกู สวัสดีค่ะ ประจวบน้องลิตเติ้ลมาแล้วค่ะ ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์นะคะเช่าจากโฮสเทลนะคะ มาที่ทะเลประจวบแกมันคือทะเลจริงด้วยเพราะว่าแกแบบแค่นี้เองแค่นี้เลยคือสถานีรถไฟ โฮสเทล ทะเล ดีมากจะไปหาอะไรกินค่ะตื่นเต้นว้าว เมืองตื่นเต้นมากแบบ เป็นเมืองที่เงียบมากแล้วก็สงบมากแล้วก็ ผู้คนดีคือเจ้าของ ฉันได้สิทธิพิเศษค่ะเจ้าของโฮสเทลคือมาต้อนรับฉันมากเพราะหนึ่งฉันเปิดประตูไม่เป็น เปิดประตูไม่เป็นแล้ว หนึ่งคือฉันเปิดประตูไม่เป็นนะคะแล้วก็ฉันต้องเช่ารถก็คือเจ้าของโฮสเทลก็คือมาหาฉันเลยจ้ะเพราะปกติคือให้เช่าเองจ้ะ เลิศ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  เลิศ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  ไปค่ะไปหาอะไรกินกันก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายน้อยลงนะคะเพราะว่าหาอะไรกินก่อนแป๊บหนึ่งนะ ไปค่ะ ดีที่รถไฟมาถึงตอน สิบเอ็ดโมงแล้วก็ สิบเอ็ดโมงกว่าๆสิบเอ็ดโมงสี่สิบฉันได้เข้าโฮเทลแล้วจ้ะ I love มากแล้วฉันก็มีเวลาที่อีกเยอะมาก I love ไปกันจ้าไปกันต่อว้าวว้าว เจอแน่ประจวบคืนนี้ I love มากอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านละมุนลินค่ะแถวชุมชนเขาตะม่องลายตรงอ่าวน้อยนะคะ ร้านเป็นบ้านๆแบบนี้เลยค่ะอยู่ตรงแยกตรงนี้ มาจากแยกตรงนี้ตรงนี้จะเป็นทะเลตรงนี้เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ แถวนี้คือน่าจะทำประมงทำปูกันแบบฉ่ำๆในเลิฟมากอะร้านร้านนะคะ เอาปูปูดีกว่า น้ำ เอามะพร้าวค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะเราน่าจะอยู่ที่ ชุมชนเขาตะม่องลายเป็นชุมชน ทำประมงนะคะตอนนี้ก็คือมาอยู่ร้านบ้านๆทำประมงเลย ร้อนมากตอนนี้คือตอนเที่ยงแล้วคนเยอะมากนะคะ แล้วก็ เมนูขึ้นชื่อก็น่าจะเป็นอาหารทะเลแล้วก็ปู ถูกมากแย่ เมนูปูเริ่มต้นที่หกสิบหรือเจ็ดสิบบาทถูกมาก น่าตื่นเต้นมากๆ ก็ขับจากตัวเมือง ตัวแถวแถวสารสารกลางประจวบนะคะมาประมาณมาตรงอ่าวน้อยประมาณเจ็ดกิโล ขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียว แล้วก็เงียบมากสงบมากไม่มีรถเลยเงียบมากแล้วก็สวยมากแล้วก็ ระหว่างเดินก็คือร้องเพลงไปเลยว่า <laughs> ร้องเพลงช่ำๆแบบ หนีทะเลมาเจอทะเลแล้วทะเลนี้สวยมาก ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวค่ะ ดีมาก ชื่อร้าน ละมุนลิ้น ละมุนเป็นรอเรือนะคะ เปิดหาหาใน TikTok ค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวรอกินกันค่ะ ค่ะ แกนี่คือข้าวคลุกปูจ้ะ ในราคาหกสิบบาท เอางี้ มีข้าวคลุกปูกะเพราปูข้าวผัดปูไข่ข้นปูไข่เจียวปูกะเพราทะเลพริกแกงทะเลเริ่มต้นที่หกสิบบาทค่ะต้มยำร้อยหนึ่งเกาเหลาทะเลแปดสิบ ช่ำอ่ะอยากมากินที่นี่ทุกวันอยากมีบ้านอยู่ตรงนี้ อยากมีบ้านอยู่ตรงเนี้ย อยากมีบ้านอยู่ตรงเนี้ย ดูดิ อ่ะ ขนาดเนี้ยได้ไง ที่ขับรถมาคือว่า อยาก อยู่ ประจวบอีกคืนหนึ่งเลยอะ ไม่อยากไปหัวหินแล้วอะส่วนที่นี่มันดีอะ มัน แกแค่ลงรถไฟมา แค่ลงรถไฟมาฉันแบบ อยากอยู่ที่นี่ฉันอยากอยู่ที่นี่แบบ พอยิ่งไปโฮสเทลแล้วแบบว่าคือแล้วเจ้าของโฮสเทลแบบต้อนรับดีมากแบบ ส่งถึงเตียงนอนค่ะแกเขาส่งฉันถึงเตียงฉันแบบโอ้ยขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยเลยอะ I love มาก แล้วก็พอพอพอได้รถใช่ไหม พอได้รถก็ขับเดินขับชมขับเที่ยวเมืองแป๊บหนึ่งแต่ตอนนั้นตอนเที่ยง รถไม่มีเลย I love มาก อร่อย มาก แกปูสดมาก ดีมากดีโคตรเลย ร้านละมุนลิ้นนะคะ อ่าวน้อย จังหวัดประจวบค่ะ เปิดประมาณแปดโมง ปิดประมาณไม่เกินสี่โมงเย็นนะคะ อร่อยมากอุ๊ยเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อน อร่อยมาก แบบปูสดแกปูผัดผงกะหรี่ราคาร้อยหนึ่ง ทุกอย่างที่เป็นกับข้าวราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทแกคิดดูว่าหนึ่งร้อยบาทแล้วมันสดมาก ก็คือถ้าแกไปกินในเมือง อ่า ถ้าแกไปกินคืออาหารประจวบอ่ะ อย่างน้อยก็มีสองสามร้อยอ่าอย่างน้อยก็สองร้อยแต่นี่หนึ่งร้อยบาท อยากมีบ้านอยู่แบบนี้ดูนะ บ้านใช่ไหมหันไปปุ๊บ ทะเล แล้วแก ฉันไม่เคยอยู่ทะเลที่ไหนที่แบบ มันใกล้ชิดทะเลขนาดเนี้ย แบบบ้านปุ๊บทะเลเลย นี่ ดีมาก ที่อ่าวน้อย เดี๋ยวจะไปแวะอ่าวน้อยแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปว่ากอกัน ไปดูดาวตอน ไม่ ไปดูดาวไปดูปลานะคะคือว่าอยากมีบ้านอยู่แบบเนี้ย แบบลงปุ๊บทะเลเลย แล้วก็อยากมีคนทำอาหารทะเล อยากกินปูแบบนี้ทุกวัน ไปค่ะ ไปกันต่อขับมอเตอร์ไซค์ไปกันค่ะ อยากมีคนทำปูแบบนี้ให้กินทุกวันเพราะมันอร่อยมาก ข้าวคลุกปูคือปูสดมาก อร่อยมาก อร่อยที่สุดในโลก ตอนนี้นะคะทุกคนไปอยู่ที่แวะอ่าวน้อยระหว่างกลับนะคะ ระหว่างจะไป ตรงนั้นคืออ่าวประจวบ ตรงนั้นคืออ่าวประจวบค่ะ ตรงนี้นะคะ คืออ่าวน้อย เราอยู่ตรงนั้น เราขับรถมาตรงนั้น แล้วก็อ้อมมานะคะ เพื่อมากินปูที่อร่อยที่สุดในโลก อร่อยมาก เอางี้ก็คือจะบอกแบบนี้ ตอนเนี้ยเหยียบประจวบได้สองชั่วโมงฉันพูดว่าสวย ชอบอยากอยู่ ไม่หยุดไม่ต้องไปชุมชนชุมชนชาวประมงอะตรงนั้นที่ไปกินข้าวคือชุมชนม่อนลาย เป็นชาวประมงเลย ปูอร่อยมาก อร่อยที่สุดในโลก จะร้องไห้สองชั่วโมงเนี้ย ไม่หยุด <laughs> จะร้องไห้อ่ะ แกมันดีมากทำใจไม่หยุดเนอะเหมือนแบบตอนเรากลับบ้านเหมือนตอนเรามาบ้านเราได้อาหารที่อร่อยที่สุด ไม่เคยกินปูที่สดขนาดนี้ อาหารที่เมนูทุกอย่างร้อยหนึ่ง แล้วก็เมนูปู ปูข้าวคลุกปูคือ ปูข้าว แล้วแม้กระทั่งแบบ น้ำปลาพริกอะยังอร่อยอะโอ้โห เราจะไป ตรงนั้นจะเป็นอ่าวมะนาวตรงนั้นน่าจะเป็นอ่าวมะนาวนะคะ ตรงนั้น แล้วก็เราจะขับไป ตอนนี้ตอนเที่ยงประมาณบ่ายหนึ่งค่ะ ร้อนมาก เราจะ ไปว่ากรค่ะ เราจะไปดูพิพิธพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะคะ โอ๊ย ไม่ต้องมารับฉัน ฉันปลอดภัย ฉัน happy ที่จะอยู่ประจวบ แกมันเป็นเมืองแบบเชื่อแม่เอางี้ คือวิวเนี้ย คือวิวเขาประจวบตรงเนี้ย เป็นวิวที่ฉันดูตอนแรกฉันก็จะไม่มา หรอกฉันจะไม่มา แต่มาดูพอเวลามีคนพอพอเราไป search อะแล้วเห็นวิวภูเขาเนี้ย ฉันแบบเออกูอยากมาเห็นภูเขานี้ว่ะกูต้องมาอย่างเงี้ยแบบ กูต้องมาเห็นภูเขาอันเนี้ย ตรงเนี้ยให้ ต้องมาเห็นภูเขาเนี้ย ตรงเมืองประจวบให้ได้ก็มาแล้ว แล้วพี่เขาที่น้อยแบบโอ๊ย พี่ได้กว่านี้อีกไหม ไม่อยากไปหัวหินแล้วอะ อยากอยู่ประจวบดีมาก อีเหี้ยกูลืมผู้ชายทุกคนเลย กูลืมผู้ชายทุกคนที่ทิ้งกูที่ไม่รักกูเลย ประจวบฮิวใจมากทุกที่ประจวบฮิวใจกูมาก ดีมาก น่าจะบ้าตาย ไปค่ะไปกันต่อ เป็นบ้าปะ ดีเนาะเหมือนแบบ มันทำให้เราแบบฮิวใจสุดๆอะ สุดของความฮิวใจแบบ ตอนถ้าใครย้อนกลับไปดูตอนเช้าตอนเช้าเศร้ามากตอนเช้าเหนื่อยตอนเช้าแบบไม่อยากมาตอนนี้คือแบบ เนี่ยภูเขานี้สวยมากเลยอะ หน้าฉันคือภูเขาเนี้ย ต้องมาเห็นกับตาค่ะ ตรงไหนก็สวย ฉันอยู่ภาคใต้ที่ว่าสวยแล้วนะ มาเจอประจวบอีดอก ในอ่าวไทยฉันให้ประจวบจ้าไปกันต่อจ้า ดีๆ แก เอาดีๆ ใครเคยมาสถานที่ท่องเที่ยว พอแค่วิวหนึ่งปะ ฉันมาประจวบเพราะแค่วิวนี้เลย จริงๆ ฉันมาประจวบเพราะวิวนี้เลย เพราะภูเขาสองลูกนี้ เนี่ย ฉันมาประจวบแค่นี้เลย ฉันฉัน เห็นภาพแล้วฉันแบบ โอ้ ฉันต้องมาแบบเนี้ย แบบ ตอนแรกจะไม่มาแล้ว ตอนแรกอะจองแล้วแล้วก็ cancel แล้ว พอแบบเห็นวิวนี้เยอะๆอะ ต้องมาเลย แล้วตอนนี้ทั้งถนนอะมีฉันคนเดียว เพราะตอนนี้คือตอนบ่ายหนึ่ง ร้อนมากแต่ฉันชอบมาก I love it แกฉันมากับพันฉันมาประจวบเพราะวิวนี้ มาไปแล้ว ไป ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวอ่าวประจวบค่ะ แวะมาจะบอกว่า ฉันไม่ขึ้นหรอกนะเขาช่องกระจกอยู่ข้างหลังเพราะว่า ลิงเยอะฉันเคยขึ้นไปแล้วตอนเด็กๆ ก็สวยก็สนุกก็สวยแหละสวนเวลามันเห็นน้ำลงอะสวย แต่ฉันมา ประจวบเพราะวิวนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คือตอนไปหนึ่งอ่ะ มันไม่ไหวแล้ว ไป ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่ถึงทีตอนนี้เพิ่งอยู่ในอ่าวเพิ่งอยู่เพิ่งมาถึงจะอ่าวน้อยมาอ่าวมามาอ่าวประจวบเนี่ย ตอนนี้คือไม่รู้สึกร้อนเลยอ่ะอีเหี้ยวิวนี้สวยมากอ่ะแล้วมันเงียบมากอ่ะ ลองฟังนะ ไม่มีใครเลยมีแต่กูพูดพร่ำพร่ำเสียงดังอยู่คนเดียวเนี่ย I love วิวนี้มากอ่ะไปกันต่อค่ะ เก๋มาก สวยมากค่ะที่ตอนนี้ สวยมากค่ะ แต่อาจจะโดนจับได้นะคะเพราะว่า ว่าทำไมคะ ว่าขับรถไปด้วยเล่นมือถือไปด้วยค่ะโดนจับแน่ อุ้ย ภาพนี้เป็นไงล่ะ มาตอเหล็กกันจ้า อย่าเก่งกับกูนะ ให้ฉันหิวใจของเธอ ถ้ากูโดนจับขอโทษด้วย ประกันตัวคุณด้วยกูแค่อยากได้รูป แล้วกูทำผิดกฎหมายตอนที่อยู่ในค่ายทหาร เอาไง สวยมาก สมน้ำหน้าผู้ชายทุกคนที่ไม่ชอบกู กดมาที่กดมาเที่ยวที่สวยกูละสิ ช้านะ ไม่ชอบกูก็ไม่ต้องเที่ยวค่ะ สมน้ำหน้าผู้ชายทุกคนที่ไม่ชอบกู ก็ไม่ต้องเที่ยวที่สวยๆ มีความสุขจังเลยมีความสุขเลยมีมีความสุขจังเลยค่ะ สวยมาก เฮ้ยให้ตายเถอะ ไม่มีใครเลย ทำไมก็เป็นของฉันเนี่ย